สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางก็เดินทางมาที่บ้านโนนค่ายเนาะพี่น้อง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต เพราะว่ามีอั่นผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาเนาะว่ามีครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านนี้แบบว่าลำบากเนาะพี่น้อง ก็สาวนางก็เลยสิพาพี่น้องมาติดตามสอบถามเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใด ก็เราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปถามเพิ่นนำกัน ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวนางสิให้แม่น้องไอซ์พานำทางขึ้นไปเลยเนาะพี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้อง
โดยไปแม่น้องไอซ์พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งแหน่ เดี๋ยวไปเว้าไปลมนำเพิ่นก่อนเนาะ
ขออนุญาตขึ้นเรือนแหน่เด้อ
เออสบายดี
ระวังตกเด้อมันไหลมานะ ไหลคือกลับคือกลับ หาร้านเลยจ้ะ โอ้หารถได้เจ้าหน้ารถ นางรถนี่เออ
อืม อืม
ระวังเด้อ
ป๊าดอ้วน
บ่ฮักแล้ววะเนาะ จับแน่จะขัดอยู่แล้ว
นางไซซะนาง
โอ้
นั่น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 จับดี
<laughs> เออ นี่เนาะเจ้าของเรือนเพิ่นกับพี่น้อง คือเราก็ขึ้นมาฮอดเรือนเพิ่นแล้ว โดยสบายด
สีบายดี
ชื่อหยังน้อ
ชื่อนางผู้ดี
ชื่อหยังเกาะ
ผู้ดี
ภูลี
ผู้ดี
นาง
ผู้ดี
โดย
นางผู้ดี
โอ้
โดย
โอ้นางผู้ดี
โดย อายุเท่าใดแล้วคะ
หนึ่งสิบหก
อืมสิบหก
สิบหกปีบ่
โดย
โอ้ น้อยกว่าสาวนางอีกพี่น้องเอ้ย อายุเพิ่นเราก็สิบหกปีพี่น้องเอ้ย ถือว่าอายุยังน้อยกว่าสาวนางเนาะ เป็นน้องสาวนางเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ลูกเบิดสองบ่นี่นะ
โดย
โอ้
สอง
ลูกเบิดสอง อยู่ อยู่สามคนนี่บ่ อั่น ผัวไปไสซะ
เฮ็ดงาน
ผัวไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานหยังน้อ
งานตัดไม้ แคมทาง
ตัดไม้บ่
แต่เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เพิ่น
อ๋อ หากบ่ได้โทรมา
บ่เพิ่นบ่มีโทรศัพท์เฮาก็บ่มีเพิ่นหาก็ไปนะบ่หมดซำเฮิง
อ๋อ เราก็ไปบ่
โดย
อืม บ่ทันได้ไปเฮิงปานใดเนาะ
โดยหาก็ไป
บ่มีโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้โทรมา อ๋อ อืม ลูกผู้ใหญ่อายุจักปีแล้วนี่
สี่ปีปลาย
อ๋อ ผู้น้อยเดะซะ
สามปีปลาย
อืม สามปีปลาย อายุเพิ่นเราก็สิบหกปีพี่น้อง ตอนเอาผัวน่ะอายุเท่าใด
ฮะ
ตอนเอาผัวน่ะอายุเท่าใด โทษเด้อถามแหน่
สอง
เออ เพิ่นเอาผัวแต่น้อยเนาะพี่น้อง เพิ่นเอาผัวอายุสิบสองปี อ๋อ แต่ละมื้อหาหยังน้อหาอยู่หากินแนวใด
หากบหาเขียหาคุดขอบปูนั่นแหละ
กินข้าวเพลกับหยังมื้อนี้
ไม่ได้ให้กินข้าวมีของกินหากไปคุดกระปู
โอ้ ไปขุดกะปูเราก็มา
โดย
บ่ทันได้กินฮอดข้าวเพลซ้ำบ่
โดย
อ๋อ <laughs> อืม เป็นแนวใดเฮ็ดนาปีนี้ได้ข้าวหลายบ่
ได้ข้าวเจ็ดชอบ
ได้ข้าวเจ็ดสอบ
โดย
โอ้ นาบ่หลายบ่
บ่บ่หลายยาแบ่งให้อยู่น้ำยายาแบ่งให้ลงโครงการ
อ๋อย่าแบ่งให้เฮ็ดนาบ่หลาย ได้ข้าวเจ็ดสอบ ข้าวเจ็ดสอบเฮ็ดได้สิกุ้มกินเบิดปี
บ่คุ้มแล้วหาเงินหาเงินหาคำซื้อเอาเป็นกระป๋องนั่นนะบ่ก็กินน้ำโมจะมี
เออ เออ อันเจ้าน่ะบ่ได้เป็นคนบ้านนี้บ่
บ่
คือว่าได้ยินว่าฮ้องย่า
คุณอยู่บ้านตะกวยนี่บ้านตะกวย
เออ อยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วมาอยู่อั่นมาอยู่นำผัวบ่
วิทย์วิทย์ผัวนี่เด้ โดย
อ๋อ โดย เพิ่นมาอยู่นำผัวเพิ่นพี่น้องมาอยู่บ้านย่าเนาะ บ้านเพิ่นน่ะบ่แม่นบ้านนี้ อันนี้เพิ่นมาอยู่นำผัว แลนคือบ่เห็นไผเนาะ อั่น
บ่บ่มีไข่
บ่ได้ใช้ไผบ่
บ่
เออ บ่มีไผแบบนี้กลางคืนมาเฮ็ดแนวใดซะ
ใส่อันนั้นนั่นแหละไฟไฟเห็นไฟไฟน้อยๆนี่
ไต้ตะเกียงบ่
บ่ไฟไฟสาก
อ๋อ สายไฟสากไฟโคมบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นใช้โคมพี่น้องกลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็ เรือนหลังนี้เฮ็ดจักปีแล้วนี่นะ
หากสามปี
สามปีบ่ อืม แยกออกมาจากเรือนปู่เรือนย่าเนาะ
มาแกะ
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไกลบ่ผัวน่ะ
อยู่เวียง
อยู่เวียงพู้น อ้าโธ่ไกลเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์พู้น อืม อันนี้บ่ข้าวเพิ่น อืม ได้กระสอบข้าวเพิ่นก็ปลูกไว้อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันบ่มีไผแหละ น้ำใช้น้ำกินเด้ซะนาง
ตักเอา
ไปตักเอา ตักน้ำในไสน้ำน้ำนำเขาเจ้าบ่หรือว่า
น้ำบาดาลเพิ่นทางมาให้
น้ำบาดาลนำเพิ่นนำเอื้อยน้องบ่
โดย
อ๋อ ไปตัก ไกลบ่บ่อนตักนะ
พู้นวิดทาง
ไกลเติบเนาะ
โดยเออ
อ๋อ น้ำกินเด้ซะ ซื้อกินบ่
ตักเอาอยู่ห้วยบ่มีเงินซื้อตักเอาอยู่ห้วย
กิน อั่น ขวดสร้างอยู่ห้วยบ่หรือ
โดย
อ๋อกินน้ำสร้าง
แล้วยามเดือนสี่เดือนห้าก็บ่มี
เดือนสี่เดือนห้าก็เบิดบ่น้ำห้วยก็
หมด หมด
อ๋อ เบิดแล้วกินน้ำในไสซะ
ก็กินน้ำมัน
ขอกินบ่
ก็กินน้ำก็ได้
ขอกินน้ำก๊อกเขาเจ้าบ่ อ๋อ กินน้ำก๊อกพี่น้องเอ้ย เดือนสี่เดือนห้าแล้วน้ำในห้วยน้ำธรรมชาติน่ะมันแห้งเนาะ แม่นแหละ
เออเออเออ
อืม แล้วถามถึงผัวน้องอีกเนาะ แต่เก่าเพิ่นก็ไปทำงานแบบนี้บ่ คันยามอันนี้มา อ๋อ คันยามนาแล้วเพิ่นมาบ่ ยามนาแล้วมาเฮ็ดนา แล้ว อั่น ข้าวแล้วน้ำแล้วไปหาเฮ็ดงานบ่ อ๋อ ไปเฮ็ดงานซื้อข้าวกิน เสียดายแต่บ่มีโทรศัพท์เนาะ บ่ได้โทรหาลูกหาเมีย ก็อยู่ไกลลูกเมียก็อยู่กันสามคนเนาะ บ่ย้านบ่นางกลางคืนนี่ เพราะว่าเรือนชานเราก็บ่แน่นหนาปานใดเนาะ ลูกน้อยสองคน อายุน้องก็ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย อายุเราก็สิบหกปี พี่น้องเอ้ย จั่งซั้นมาฮอดนี้สาวนางก็สิสอบถามน้องเพิ่นส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอื้อย อั่น สิได้เมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ขออนุญาตถ่ายเรือนแหน่ได้บ่ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะเรือนชานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อั่น มีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาว่าเพิ่นก็ลำบากหั้นแหละพี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งเรือนชานเพิ่นนี่แหละ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เรือนชานเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนเพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเกยเนาะพี่น้อง เกยหรือว่าเรือนครัวน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง <laughs> สนางขึ้นมาเพิ่นบอกว่าระวังเด้อ สนางก็จะอันนั้น <laughs> นี่แหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเรือนชานน้องเพิ่นก็เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะ อืม เรือนชานเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็น้องเพิ่นก็อยู่กับลูกสองคนเนาะ ส่วนว่าผัวเพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ไปทำงาน อยู่ไกลพู้นแหละเพิ่นว่า พัดแต่ไปก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้รู้ข่าวคราวกันเลย เพราะว่าบ่มีโทรศัพท์เนาะ ญ้อนความลำบากเนาะพี่น้อง ก็เลยปล่อยให้เมียเลี้ยงลูกน้อยสองคนอยู่ผู้เดียวอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็อายุเราก็สิบหกปีพี่น้องเอ้ย เรือนเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เรือนชานเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นคนบ้านนี้ มาอยู่นำผัวเนาะ มาอยู่นำผัวมาอยู่นำย่าแล้วก็เฮ็ดเรือนต่างจากย่าออกมาอยู่กับผัวกับลูก แล้วพอดีผัวเพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เลยอยู่กับลูกสามคนเนาะพี่น้อง หลังจากที่สาวนางพาพี่น้องไปสอบถามชีวิตการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นแล้ว มาฮอดนี้สาวนางก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวนางสาวลาว ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางโดยการกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวนางต่อไปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง